ขอไพ่การงานให้คนวันพฤหัสหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะไพ่การเงิน ไพ่การเงิน โอ้แล้วก็ไพ่ความรักความสัมพันธ์ออกมาเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่การงานของคนเกิดวันพฤหัสประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ คุณได้ไพ่เดอะฟูนะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่ในสำรับของ เจ็ดสิบแปด ใบ คนวันพฤหัสบดีสัปดาห์หน้าคุณจะมีความรู้สึกว่า โอ้ ทำไมฉันรู้สึกปลดปล่อยจัง คุณจะได้รู้สึกพ้นออกไปจากสภาวะที่เรียกว่าอึดอัดคับข้องใจนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะตัดสินใจลาออกจากงาน ถ้าใครมีความคิดว่างานที่อยู่มันหนักมันเครียด มันรู้สึกว่าไม่ใช่เราแล้ว จังหวะนี้ล่ะค่ะ อาทิตย์นี้ล่ะค่ะ เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกตัดสินใจเลยว่าฉันไปดีกว่า ในภาพคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ คือเป็นศูนย์ เดอะฟูล นี่คือภาพทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังพร้อมก้าวไปสู่โลกใบใหม่ แต่ถ้ากรณีเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือค้าขายคุณจะค้นพบ ที่ใหม่ๆนะคะ ในการที่จะไปตั้งหลักปักฐานหรือในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ทำกินใหม่ๆนะคะ แต่มันเป็นแค่การเริ่มต้น มันยังไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่คุณคิดคุณทำนั้นน่ะ มันมั่นคงหรือเปล่า แต่ถ้าในกรณีอึดอัดถึงที่สุดแล้วนะคะ อาจารย์กัลย์จะบอกว่าถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันสนุกนะคะ อยู่ตรงไหนแล้วเราอยากตื่นขึ้นไปทำงานทุกวัน แปลว่าเรายืนอยู่ถูกที่ แต่ถ้าเรายืนอยู่ตรงไหนแล้วเรารู้สึกมันทุกข์ ยืนอยู่ตรงไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ ตัดสินใจก้าวออกมาเถอะค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ ไพ่เดอะฟูเนี่ย มันคือไพ่ที่บ่งบอกว่าเราไม่แคร์และไม่กลัวและเราพร้อมไปนะคะ ไปเถอะค่ะ บนทางสายนี้บนโลกใบนี้ยังมีเส้นทางอีกมากมายให้เราเลือกยืนเลือกเดินค่ะ เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในเรื่องการงานค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดี โอ้ โชคดีค่ะ ที่คุณยังพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเรื่องการงานอะไร นั่นแปลว่าคุณพร้อมแล้ว เพราะคุณไม่มีภาระเรื่องการเงินนะคะ ถึงต่อให้มีคุณก็ยังมีเงินเก็บที่ยังพอเอามาเยียวยา หรือถ้าเกิดนะคะ คุณมีปัญหาสภาวะการเงินสามารถนะคะ ขอความช่วยเหลือได้จากผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงนะคะ คุณก้าวเข้าไปเลยค่ะ ผู้หญิงที่เป็นเป็นผู้อุปถัมภ์ของคุณนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ อายุมากกว่า ถ้าให้อาจารย์กัลย์ทำนายก็คือน่าจะเป็นแม่เราเนี่ยแหละค่ะ คุณก้าวเข้าไปพูดเลย ยังไงแม่ก็ไม่ทิ้งลูกแน่นอนนะคะ ใครกำลังมีปัญหาคับอกเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ คนที่จะมาช่วยแบ่งเบานะคะ จะทุกอันนี้ของคุณได้นะคะ เดินไปเลยค่ะ ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงของคุณเองค่ะ จะช่วยได้นะคะ อันดับต่อไปค่ะ เรื่องของสภาวะความสัมพันธ์ความรักนะคะ ของคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสบดีนะคะ กรณีถ้าโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนสภาวะของชีวิตการทำงาน สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้มาอีกก็คือ คุณหยิบได้ไพ่สองถ้วยค่ะ คุณจะพบความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ จากคนใหม่ๆ จากพี่ใหม่ๆ แต่เป็นการพบเพื่อให้รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ ยังก้าวไปต่อไม่ได้ ต้องรอดูอีกระยะหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เป็นคู่ชีวิตนะคะ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้ว ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณรู้สึกสมหวัง คุณรู้สึกว่าคุณเลือกมาถูกต้อง คุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่มา support ให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะก้าวไปทำอะไร ก็มีคนคนนี้เป็นกำลังใจ เป็นยาชูกำลังนะคะ ดีใจด้วยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคนวันศุกร์กัน ไม่ทราบว่ามีใคร